มีหลายคนถามเข้ามานะครับ ได้สูตรเค้กกล้วยหอมไปแล้ว แต่อยากจะเปลี่ยนจากกล้วยหอมเป็นผลไม้ชนิดอื่นทำยังไงไปดูกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef แล้วก็ที่เพจสอนทำอาหาร by เชฟขวัญนะครับ วันนี้มีทุเรียนมันสุกเกินอร่อยแล้ว เลยต้องเอามาแปรรูปนะครับ อันนี้นะครับเนื้อทุเรียนที่มันสุกจัดนะครับ เราจะเลาะเอาเฉพาะเนื้อนะครับ ก็หลังจากที่แกะมาแล้วนะครับ เราก็แยกเนื้อแยกเม็ดนะครับ เม็ดเดี๋ยวเราทิ้งไปเลย เราก็จะเหลือเนื้อประมาณสักเจ็ดร้อยกว่ากรัมนะครับ เนื้อทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเรานำส้อมมายีให้ละเอียดเลยนะครับ อันนี้ก็จะยีง่ายเพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างนิ่มอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมเนื้อเค้กกันแล้วนะครับ ผมก็ใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับ ห้าฟอง ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ ในกรณีที่ไม่มีเครื่องตีมือนะครับ เราก็ใช้เป็นตะกร้อมือแบบนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราตีไข่กับน้ำตาลเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการร่อนแป้งลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแป้งเค้กครับ ผงฟู เกลือ เบกกิ้งโซดานะครับ ร่อนลงไปในไข่เลย จากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะครับตอนนี้แป้งกับไข่เข้ากันดีนะครับ ผมก็จะใส่เนื้อทุเรียนลงไปเลย ตีส่วนผสมให้เข้ากันครับ กลิ่นทุเรียนหอมขึ้นมาเลย เนื้อทุเรียนเข้ากับแป้งดีแล้วนะครับ ผมก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยนะครับ เราก็จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะครับ หรือว่าน้ำมันรำข้าวก็ได้นะครับ จากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันครับ ตอนนี้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมถ้วยฟอยล์นะครับ ถ้วยฟอยล์นี้ผมจะใช้ของ เอส เอส นะครับ รหัส สามศูนย์ศูนย์หก นะครับ เราก็จะตักเค้กใส่เข้ามาในถ้วยฟอยล์นะครับ อันนี้คือเค้กที่เราพักไว้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการตักเค้กนะครับ นี่นะครับ เราก็ ตักเค้กลงไปเลยครับ ความสูงนะครับก็ให้ ประมาณสักเลยครึ่งถ้วยมานิดนึงนะครับ เลยครึ่งถ้วยมานิดนึง เดี๋ยวเรานำเข้าเตาอบเลยนะครับ ผมก็จะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ไฟล่างบน เป็นเวลา สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เค้กเราเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ สำหรับถ้วยลักษณะแบบนี้นะครับ เขาก็จะมีฝานะครับ ให้เราปิดเป็นลักษณะแบบนี้นะ มันก็จะปิดพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังนะครับ ก็คือเวลาที่เราเทเนื้อเค้กเนี่ย เทแค่ครึ่งถ้วยพอนะ คือถ้าเกิดไปถึงสามส่วนสี่ถ้วยเนี่ย ปรากฏว่าเนื้อเค้กนะครับ จะฟูขึ้นมาสูงมาก เห็นไหม ปัญหาที่เจอก็คือ เราจะปิดฝาไม่ได้นะครับ เห็นไหมฮะ เพราะว่าเนื้อเค้กค้ำฝาอยู่นะครับ ปิดยังไงก็ปิดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเทเนี่ยต้องเผื่อ ความฟูของตัวเนื้อเค้กด้วยนะครับ ซึ่งเค้กที่เราทำสูตรนี้นี่ฟูขึ้นมาพอสมควรเลยนะ เพราะเรามีการพักแป้งไว้แล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเท เนื้อเค้กลงในถ้วยแค่ครึ่งถ้วยพอนะครับ สำหรับคนที่ถามนะครับว่ามีสูตรเค้กกล้วยหอมนะครับ เปลี่ยนจากกล้วยหอมเนี่ยเป็นอย่างอื่นจะต้องทำยังไงนะครับ ก็ ผมได้สาธิตให้ดูแล้วนะ เราเปลี่ยนวัตถุดิบแล้วลองปรับดูนิดหน่อยนะครับ ลองดูว่าผลไม้ที่เราจะมาใส่แทนกล้วยหอมเนี่ย มีความหวาน มีความเหลวของตัวเนื้อผลไม้ชนิดนั้นเนี่ยมากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเราใช้เป็นทุเรียน ทุเรียนมันก็เหลว มีความใกล้เคียงกับตอนที่เราบดกล้วยนะครับ แต่ว่ารสชาติหวานกว่าแน่นอนนะครับ ผมก็ลดปริมาณน้ำตาลลงนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบกลิ่นที่แบบกลิ่นแบบจัดๆหน่อยนะครับ ก็เพิ่มปริมาณทุเรียนได้นะครับ เดี๋ยวผมไปคำนวณต้นทุนให้ดูนะครับ ว่าสำหรับเค้กทุเรียนนะครับ ที่ทำเป็นลักษณะนี้เนี่ยเราจะขายถ้วยหนึ่งเท่าไหร่ดีนะครับ ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของเค้กทุเรียนกันหน่อยนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมสาธิตให้เป็นตัวอย่างนะครับว่าในกรณีที่เรามีสูตรเค้กสูตรหนึ่งเราอยากจะเปลี่ยนวัตถุดิบบางตัวเช่นเค้กกล้วยหอมเราอยากจะเปลี่ยนจากกล้วยหอมเป็นผลไม้อื่นๆเรามีวิธีการทำอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็เปลี่ยนจากกล้วยเป็นเนื้อทุเรียนนะครับซึ่งสิ่งที่เราต้องปรับคือเราจะต้องลองสังเกตว่าผลไม้ที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยมีรสชาติที่หวานกว่ากันหรือหวานน้อยกว่ากันนะครับอย่างทุเรียนเนี่ยความหวานของเขาเนี่ยจะมีมากกว่ากล้วยผมเลยลดปริมาณของน้ำตาลทรายลงนะครับซึ่งทำให้ได้รสชาติที่กำลังดีนะครับซึ่งถามว่ามีมาตรฐานในการลดไหมไม่มีนะครับเราปรับลองปรับดูนะครับคือเราอาจจะต้องทำล็อตเล็กก่อนแล้วพอปรับได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วเราถึงค่อยสรุปเป็นสูตรนะครับว่าเราจะใช้น้ำตาลเท่าไหร่สำหรับสูตรนั้นๆก็วัตถุดิบทุกตัวเนี่ยในตารางผมก็ใส่ค่ายิวไปด้วยนะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ ยกตัวอย่างเช่นทุเรียนนะครับผมซื้อทุเรียนสุกมาเนี่ยอันนี้คือราคาไม่ใช่ราคาถูกด้วยนะโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเวลาปอกแล้วเนี่ยแกะเหลือแต่เนื้อเนี่ยน้ำหนักเนื้อแค่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักทุเรียนทั้งหมดที่ผมซื้อมาทั้งลูกนะครับ เราก็ใช้ประมาณสามร้อยกรัมผมมีค่าเผื่ออื่นให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะค่าเผื่ออื่นเนี่ยประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนที่ใช้ไปครับสูตรนี้นี่ทำได้ประมาณสิบถ้วยนะครับในคลิปเห็นเก้าถ้วยนะแต่ว่าทำได้จริงๆเนี่ยสิบถ้วยเพราะว่าในคลิปอะผมเทปริมาณของเนื้อเค้กมากเกินไปทำให้เราไม่สามารถปิดฝาได้นะเพราะนั้นให้เทประมาณสักครึ่งหนึ่งของถ้วยฟอยล์ต้นทุนต่อถ้วยเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบ มาดูราคาขายนะครับสำหรับเค้กเนาะเราก็จะขายตามร้าน bakery ร้านคาเฟ่ต่างๆนะครับต้นทุนตีไปอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะครับราคาที่เหมาะสมต่อการขายก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าบาทสิบหกสตางค์ผมขาย แปดสิบบาทครับถ้วยนี้ ก็จะได้กำไรนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสองบาทสามสิบ สตางค์ เวลาที่เราขายเมนู bakery นะครับ สิ่งที่เราต้องคิดเพิ่มนะครับ ก็คือเค้กที่เราทำเนี่ยมีโอกาสที่จะขายได้ไม่หมด นั่นหมายความว่าถ้าเราทำได้ สิบ ถ้วย ขายได้ สิบ ถ้วยนะครับ เวลาที่เราตั้งราคาขายก็ แปดสิบ เนี่ยเราก็จะได้กำไรต่อถ้วย ห้าสิบสองบาทสามสิบ แต่ถ้าเกิดเราขายได้ไม่หมดล่ะ เราขายได้แค่ เก้า ถ้วยล่ะทำยังไง ผมก็มีวิธีการนะครับ ดูนะ ถ้าสมมุติว่าเราขายได้แค่ เก้า ถ้วยนะครับ ต้นทุนจะไม่ใช่ ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบ ละ เราจะต้องนำต้นทุนทั้งหมดคือ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทห้าสตางค์เนี่ยมาหารด้วย เก้า ต้นทุนก็จะตกถ้วยละ สามสิบบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะครับ นั่นหมายความว่า สามสิบจุดเจ็ดแปด เนี่ยเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย เพราะฉะนั้นราคาที่จะต้องตั้งราคาที่เหมาะสมก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ดบาทเก้าสิบห้า สตางค์ อาจจะขายสัก เก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเกิดขายได้แค่ แปด ถ้วยล่ะนะครับ ต้นทุนต่อถ้วยก็จะอยู่ที่ สามสิบสี่บาทหกสิบสาม สตางค์ ถ้าขายได้ เจ็ด ถ้วยนะครับ ต้นทุนก็จะอยู่ที่ สามสิบเก้าบาทห้าสิบแปด สตางค์นะครับ แล้วถ้าเกิดต่ำกว่านี้ล่ะ เลิกขายครับ ทำเมนูใหม่เถอะ แสดงว่าเมนูนี้ไม่มีคนตอบรับนะครับ ขายไม่ดีครับ ก็หาเมนูที่น่าสนใจกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคดีๆนะครับ ก็ลองนำกลับไปใช้ดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef แล้วก็ที่เพจสอนทำอาหาร by เชฟขวัญนะครับ